สวัสดีทุกคนใน challenge วันนี้เราจะมีนิโคลผู้ยากไร้แมนดี้ผู้มีฐานะและบริตนี่ผู้ร่ำรวยสุดๆ พวกเขาจะได้ลองอาหารที่มากมาย แต่ใครจะได้กินหรือจะได้เลียนั้นขึ้นอยู่กับการ์ดและตอนนี้จะได้รู้ว่าพวกเขาจะได้ลองอะไรกัน งั้นก็ไปดูกันเลย มันต้องสนุกแน่นอน เราจะเริ่มกันแล้ว ลุย ฉันจะเปิดก่อนนะ ไม่ฉัน บริตนี่หยุดนะ อย่ามาทะเลาะฉันจะเปิดก่อน ในขณะที่พวกนั้นทะเลาะกัน โอ้ ดูสิ มันคือเยลลี่หมีตัวใหญ่ๆ มันต้องอร่อยแน่ มาดูการ์ดกันฮ่าฉันได้เลีย ส่วนฉันได้กิน สุดยอด โอ้ไม่นะ ฉันไม่เลียด้วยซ้ำ บางทีควรจะลองเลียก่อนที่สาวๆจะเลีย โอ้ย ไม่ห้ามแต่ต้อง โอ้ย ขี้งก
Yes.
บริตนี่เริ่มเลย โอเค หยิบขึ้นมาแล้วมันใหญ่มาก แล้วก็เด้งหนึ่งด้วย อืม จะเลียให้หมดเลย โอ้ย เต็มไปด้วยน้ำลาย น่าขยะแขยงพอได้แล้ว น้ำลายไหลเยิ้มเลย จะอ้วก
Ew.
จะกินได้ยังไงล่ะทีนี้ โอ้ไอเดีย
Hmm.
เอาอ่างอาบน้ำเล็กๆมา ใช่ แล้วก็เหยือกน้ำ และเทน้ำลงไปในอ่าง ทีนี้ฉันจะล้างน้ำลายออกจากหมีให้หมด ใช้แปรงขัดหมีเบาๆ เอาน้ำลายออกให้หมดเลย ใช่เกือบจะเสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาดูกันเหมือนใหม่เลย แบบนี้ก็กินได้แล้ว มาเริ่มกัน มันคือเยลลี่ที่อร่อยมากๆ เธอกินเหมือนสัตว์ร้าย ต้องไม่เหลืออะไรแน่ๆ เอาล่ะ มันคืออะไร นี่ ฉันเปิดเอง แอปเปิลแค่นี้เนี่ยนะ ไม่ใช่เค้กด้วยซ้ำโอ้ยไม่ได้กินอีกแล้ว อย่างน้อยฉันก็ได้เลีย ส่วนฉันได้กิน
Mm-hmm.
ยังดีกว่าครั้งที่แล้ว เอาล่ะ รีบเลียสิ หาย ก็ได้ ฉันจะเลียให้ทุกด้านเลย เหมือนที่เธอทำกับหมีของฉันไง เอาน้ำลายไปเยอะๆ ทีนี้ก็กินอาหารเพื่อน้ำลายบ้าง เอาไปสิ โอ้ย จะอ้วก อย่าแหยงต้องใช้เงินเช็ดน้ำลายให้หมด ค่อยยังชั่ว มันสะอาดแล้ว โอ้โอ้ เงินมาจากไหนอะไม่สำคัญว่าเงินมาจากไหน มันเป็นของฉันแล้ว เก็บไว้
Mm.
ในที่สุดก็ได้กัดแอปเปิล โอ้โห หอมมากแล้วก็สดด้วย โอ้ไม่นะ มันมีหนอนอยู่ในนั้นนะแย่ที่สุดเลย ช่วยฉันด้วย ฉันต้องแปรงฟันด่วน แล้วก็บ้วนปากให้ด้วย โย หวังว่าไม่มีหนอนในปากนะ ค่อยยังชั่ว ขอบคุณ เหลือแค่ต้องบ้วนปาก เจ๋ง ฟันของฉันเงางามอีกครั้ง แต่ฉันจะไม่กินแอปเปิลนั่นแล้ว เอาไปแล้วไปได้แล้ว ไปไปไป เยี่ยมมาก ต้องเบี่ยงเบนความสนใจของพวกนั้น เอามาดูกันว่ามันคืออะไรอ๋อไม่นะ มันคืออาหารหมา ใครจะกินได้บ้างอะ ฉันต้องเลีย เฮ้ย รอดแล้ว ฉันไม่อยากกินสิ่งนั้นนะมันคือฝันร้ายชัดๆ ไม่ต้องอารมณ์เสียบริตนี่ นิโคลจะได้เริ่มก่อน เร็วเข้าเลียสิ
Ew.
โอเค น่าขยะแขยงจริงๆ แต่อย่างน้อยก็แค่เลีย ทำได้ยังไงอะฉันจะอ้วกอ่ะ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ฉันทำไม่ได้ งั้นฉันช่วยเอง โอ้ย แค่นี้ไม่ต้องใช้เวลานาน เธอทำได้ยังไงเนี่ย หน้าฉันเปื้อนอาหารหมาหมดเลย ตาเธอแล้วบริตนี่ โอ้ยเอาช้อนมา ฉันจะลองอาหารบ้านี่กลิ่นเหม็นมากเลย สาวๆเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยใช่ไหม งั้นฉันจะกินมันให้หมด แย่มาก ฉันจะอ้วกแล้ว กระเป๋าของฉันอยู่ไหน เออ โอ้ใช่ ไม่ใช่ภาพที่น่าดูเท่าไหร่ เออเธอดูไม่จืดเลย มาเป่ายิงฉุบกันเถอะว่าใครจะได้เปิด อืมบริตนี่ชนะ ฮะ อืมพริกเหรอ อยากรู้จังว่าจะได้อะไร ฮะฉันไม่ต้องกินมัน โชคดีจัง ส่วนฉันได้เลีย ฉันต้องกินมัน น่ากลัว
Hmm.
ไม่ต้องห่วงฉันจะเริ่มก่อน
Oh.
มาลองจิ้มก่อน ไม่เห็นน่ากลัวเลย สาวๆเดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของบางอย่างให้ ไม่ต้องห่วง ฉันก็จะหั่นพริกให้นะ ให้เป็นสองส่วน ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลย ได้เวลาเลียแล้ว ฉันกลัวจัง มันต้องเผ็ดมากแน่ๆ ต้องเตรียมตัวก่อน เผื่อไว้ ฉันมีถังดับเพลิง และเหยือกน้ำ เธอเอาไปเก็บไว้ตรงไหน เอาล่ะ ฉันคิดว่ามันทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ถึงเวลาเริ่ม ฉันไม่ได้หวังมันจะอร่อยด้วยซ้ำ เฮ้ยเฮ้ย หน้าฉันกำลังร้อน ฉันต้องการตัวช่วย จริงด้วย พัดลมมินิ นี่ไง ดีขึ้นแล้ว ทีนี้ต่อไปก็ตาเธอแมนดี้ เออ ก็ได้ หวังว่ามันคงไม่แย่ขนาดนั้นจะกินให้เร็วที่สุด โอ้ยนี่มันน่ากลัว อ๋อไม่ นี่มันแสบร้อน รู้สึกเหมือนข้างในกำลังลุกเป็นไฟอุ๊ย ขอโทษนะสาวๆ ฉันเผาพวกเธอไปแล้ว ขอโทษจริงๆไม่ได้ตั้งใจ มีกลิ่นอะไรที่มันเหม็นๆนะนิโคลกลิ่นเธอเหรอ ไม่นะไม่ใช่ฉัน มันคือจานนี้หรือเปล่าเนี่ย นิโคลบัตละโอ้ไม่มันคือชีสครึ่งรา โอ้ฉันต้องกินมัน
Oh.
ฉันรอดแล้ว ฉันไม่ต้องแตะมันด้วยซ้ำ โอ้ไม่ฉันต้องเลีย พวกเธอสมควรได้รับมันเร็วเข้าลองได้แล้ว
Hmm.
แย่มากที่ต้องลอง ฉันไม่อยากเข้าใกล้มันด้วยซ้ำนึกออกแล้วใช้ไม้เหน็บจมูกจะได้ไม่ต้องดมกลิ่นมัน มันน่าจะช่วยได้ เอาล่ะเลียเลย ก็ ฉันว่าฉันคงเลียได้ทั้งหมด โอ๊ย ใครเอาไม้ออกจากจมูกฉันเนี่ยนี่ ฮะตลกจังเลย ตาเธอแล้ว ลุยเลย
Hmm.
ก็ได้หวังว่ามันจะช่วยฉันเหมือนกัน ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียที่ดีกว่านะจะโทรหาเชฟ
Hmm.
โอ้เข้ามาแล้ว ชีสนี่ทำให้มันเป็นเค้กให้หน่อย งั้นก็มาลงมือทำภารกิจแสนยากนี่กันเราจะใช้วิปครีม มันมีรสชาติที่ดีมาก เคลือบให้ทั่วชีสและจากนั้นก็โรยหน้าด้วยทองคำ เพื่อความหรูหราราคาแพง แต่ยังไม่พอนะ ฉันยังมี sprinkle ทองคำด้วย เพราะบริตนี่ชอบทองคำ
Oh.
และนี่คือเค้กที่ออกมา
Hmm.
แต่ต้องมีเงินก่อน ขอบคุณ สวยเลยใช่ไหม ไม่น่าขยะแขยงอีกต่อไปแล้วงั้นก็ได้เวลาแล้ว
Hmm. Yes.
ใส่ผ้าเช็ดปากก่อนจะได้ไม่เลอะเทอะไหน มาลองสักคำ อืม นี่มันอย่าแย่งอะฉันรู้สึกแย่จะอ้วกโอ๊ยอย่ามาหัวเราะนะ
Hmm.
เชฟพยายามเต็มที่แล้ว สาวๆมาเปิดด้วยกันเถอะ โอ้โห เบอร์เกอร์หวานหวานน่าอร่อย มาดูการ์ดกันจะโอ้ให้ตายฉันไม่เหลือด้วยซ้ำส่วนฉันได้ลองของอร่อยแล้ว
Oh.
ฉันยังได้เลีย ฉันจะเริ่มก่อนนะมานี่มาเจ้าเบอร์เกอร์ ฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีงั้นตรงนี้แล้วกัน ซอสเหมือนช็อกโกแลตเลยอะฉันอยากเลียให้หมดโอ้ไม่นะเธอจะทำน้ำลายแล้วหมดแล้วแมนดี้พอได้แล้วมั้งถึงตาฉันแล้ว
Ew.
เอาล่ะแมนดี้เธอนี่กินจุจริงๆถึงจะมีน้ำลายแต่ฉันก็กินได้ฉันไม่แคร์อ๋อ อร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก แบ่งให้เราด้วยสินะ ไม่ ไม่แบ่ง เฮ้ย มันหายไปไหนอะ โอ้ไม่ นกขโมยเบอร์เกอร์ของฉันไปแถมยังทำแล้วด้วย ฮะ ตลกเป็นบ้า เธอขี้แพ้ โอ้นี่อย่ามาถูกตัวฉันนะ สาวๆไม่ว่านะถ้าฉันเปิดก่อน มันคืออะไร
Oh.
ข้าวโพดเหรอ แล้วต้องกินยังไงอะมาดูกันเถอะ อ๋อฉันได้กิน ส่วนฉันไม่ได้อะไร แต่ก็ดีแล้ว ฉันไม่อยากเลีย เพื่ออะไร
Mhm.
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ มาลองชิ้นหนึ่งแล้วก็เลีย โอ้ย มันไม่มีรสชาติเลยจริงๆ
Hmm.
เอาไปสินิโคล
Oh.
ฉันรู้วิธีทำนะ แค่ต้องหาส่วนผสมที่ถูกต้อง เออนี่ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ อยู่ไหนนะ ขอโทษนะสาวๆ
Oops.
โอ้ ไม่ใช่สิ่งนี้ นี่ไง ฉันเจอแล้วสกิทเทิลส์ แค่นี้ก็พอแล้ว สาวๆ คงไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไร คอยดูนะ ตอนนี้ฉันจะทำป๊อปคอร์นแสนอร่อย ต้องใช้ถุงกระดาษด้วย ใส่ลูกบอลหลากสีลงไป แล้วก็ข้าวโพด เอาล่ะ ฉันคิดว่าพอแล้ว ทีนี้ เอาถุงใส่เข้าไปในไมโครเวฟ ต้องรอป๊อปคอร์นให้สุกสักพัก สาวๆงงกันหมดเลยดิ โอ้ดูเหมือนจะเสร็จแล้ว เอาล่ะเทออกจากถุงใส่ชามใบใหญ่ ป๊อปคอร์นของฉันออกมาหลากสีแล้วก็หวานมาก ไหน อร่อยจังเลย เจ๋ง ฉันชอบนะ อยากกินเหรอ ก็ได้แน่นอน มากินด้วยกันสิ มานับกันว่าใครจะได้เปิด ฉันเปิดเอง โอ้โห หมากฝรั่งอันใหญ่ เอาล่ะ ฉันได้การ์ดได้กิน เย้
Oh.
เจ๋งเลยฉันได้เลีย สุดยอด
Please.
ขอให้ฉันได้บ้าง โอ้ไม่นะ ฉันไม่ได้กินเลย ฮะ ลูกโป่งสีเหลืองมาจากไหนอะอืม ไหนมาดูกัน
Mhm.
ใช้กิ๊บดำเจาะมัน โอ้ สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือปุ่ม subscribe กดติดตามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ถึงตาฉันแล้วจะเลียหมากฝรั่งนี่ตาฉัน ฉันจะเริ่มก่อน
Hmm. Wow.
เปิดดู โอ้โห ข้างในเป็นหมากฝรั่งสปาเกตตี้สีชมพู เอาส้อมมา ไหนมาลองกันเถอะ หมุนเส้นขึ้นมา แล้วก็เลีย สีชมพูแล้วก็หวานมาก อร่อยจังเลย โอ้โห ตอนนี้ฉันต้องวางกลับไปที่เดิม บริตนี่คงไม่อยากสินะ งั้นก็ได้ ฉันจะกินมัน ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว ฉันจะใช้ตะเกียบสีทองประดับเพชรของฉัน มันทำให้กินง่ายขึ้น เอาล่ะ มาลองกัน โอ้ อร่อยจัง และสามารถเป่าลูกโป่งใหญ่ๆได้ด้วย อ๋อ ใหญ่จังเลย โอ้ไม่นะ มันแตกใส่หน้าฉันเต็มๆแย่ที่สุด เอาออกได้ยังไงเนี่ย หัวเราะอะไรกัน